อื่นให้พี่ตุ้ยแนะนำตัวกับ แฟนๆชาวจีนหน่อยค่ะ
你好，大家好，我是ตุ้ย
งั้นเดี๋ยวก่อนอื่นเลยจะให้พี่ตุ้ยเล่าถึงจุดเริ่มต้นในการเข้าสู่วงการบันเทิงหน่อยค่ะ
โหย้อนกลับไปนี่น่าจะมีประมาณสัก18 ปีประมาณ18 ปีนะครับก็เริ่มต้นจริงๆน่าจะ ถ่ายนิตยสารถ่ายแมกกาซีน นะครับมีเดินแบบบ้างนะครับแล้วก็ งานแรกเนี่ยน่าจะเป็นงานภาพยนตร์นะครับแล้วก็ มาเป็นละคร นะครับเป็นทีวีซีรีส์แล้วก็ สักพักหนึ่งถึงจะเริ่มต้นงานเพลง นะครับงานเพลงก็คือทำกับ แกรมมี่ตอนนั้นเป็นค่ายชื่อ RPG ครับในสังกัดแกรมมี่แล้วก็ เริ่มต้นงานดนตรีด้วยการ แต่งเพลงนะครับแล้วก็เขียนเนื้อร้องเขียนทำนอง แล้วก็ร้อง นะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ได้มีโอกาสได้ ถ้าถามว่าทำก็เกือบจะครบนะฮะเกือบจะครบแล้วก็ มีความรู้สึกว่าจากตรงนั้น ก็สนุกสนานในการทำงานต่างๆเรื่อยมา
อืมค่ะงั้นทำงานในวงการบันเทิงก็ค่อนข้างนานแล้วอยากให้พี่ตุ้ยเหมือนแชร์ประสบการณ์ในวงการบันเทิงให้กับแฟนๆหน่อยว่าแบบวงการบันเทิงให้อะไรกับพี่ตุ้ยบ้าง
ความสุขในการทำงานนะครับเพราะว่าเรามีความสุขแล้วเราโชคดีนะครับที่ได้โอกาสได้ทำงานที่เรารักนะครับซึ่งเป็นงาน ศิลปะหลายๆแขนงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถ้าเป็นเขียนเพลงก็คืองานเขียน งานดนตรีนะครับงาน perform ก็คืองานแสดงมันก็จะมี ความสนุกในการแสดงดนตรีร้องเพลงบนเวทีนะฮะ หรือการทำงานเบื้องหลังในสตูดิโอก็สนุกมาก เวลาอยู่ในห้องอัดในสตูดิโอจะรู้สึกว่า เหมือนคนชอบทำกับข้าวแล้วก็อยู่หลังครัวอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็ นอกจากงานดนตรีก็จะมีงานแสดงนะครับงานแสดงก็จะมีความรู้สึกว่า ในทุกงานที่เราได้มีโอกาสได้ รับบทบาทอะไรก็ตามในเรื่องราวนั้นน่ะเราจะมีความรู้สึกว่า เหมือนเราได้ศึกษามนุษย์อีกคนหนึ่งที่เราไปสวมบทบาทนั้นที่เรา ต้องแสดงเป็น character นั้นๆนะครับเพราะว่า โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็คือศิลปะในการถ่ายทอด อารมณ์และความรู้สึก ออกมาผ่านตัวเราแต่ไม่ใช่ตัวเรา นะครับแล้วก็ มันเหมือนกับ เหมือนเวลาอยู่ในซีนมันต้องมนต์มันเหมือนเราแบบ อยู่ในอีกเรื่องราวหนึ่งซึ่งอยู่ในจินตนาการของผู้เขียนอยู่ในจินตนาการของผู้กำกับอยู่ในจินตนาการของ นักแสดงที่ร่วมอยู่ในซีนนั้นนะครับ ก็นี่คือน่าจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ของศิลปะการแสดง
อืม
ครับ
งั้นเดี๋ยวมาพูดถึงภาพยนตร์เรื่อง The Lake กันบ้างค่ะ
ครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรแล้วพี่ตุ้ยรับบทเป็นใคร character ประมาณไหนคะ
ภาพยนตร์เรื่อง The Lake เนี่ยนะครับเป็นหนังสัตว์ประหลาด นะครับเป็นหนังสัตว์ประหลาดที่ เรื่องราวเนี่ยเกิดอยู่ ในบึงหรือว่าทะเลสาบหนึ่งนะครับแล้วก็ ซึ่งยังไม่มีใครรู้ว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับแล้วก็ ผมเล่นเป็นสารวัตรเจมส์นะครับเล่นเป็นตำรวจนะครับแล้วก็ มันก็จะมีเรื่องราวที่เล่า ในเรื่องราวนั้นซึ่ง ต้องบอกว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ในที่เราร่วมกัน ร่วมทุนกันนะครับระหว่างไทยกับจีนซึ่งถือเป็น ภาพยนตร์เรื่องแรกที่ร่วมทุนกันอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ แน่นอนก็จะมีทั้งนักแสดงไทยนักแสดงจีนแล้วก็ จริงๆพระเอกจริงๆนะครับคือสัตว์ประหลาด
อืม
นี่แหละฮะซึ่งตัวสัตว์ประหลาดนี้นี่ต้องบอกว่า ตอนแรกคิดว่าทั้งหมดคงจะใช้คอมพิวเตอร์กราฟิก CG โหถล่มทลายนะครับ
อืม
แต่พอในส่วนใหญ่ของการถ่ายทำที่เราถ่ายทำเนี่ยคือ เรียกว่าอะไรฮะผู้สร้างโปรดิวเซอร์ผู้กำกับเนี่ย ก็ไม่บอกเลยจนในที่สุดแล้วเนี่ย ตอนที่เราเริ่มมา read through บทกันเนี่ยเขาก็ให้โชว์ให้ดูรูปว่า ดีไซน์ของตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยเป็นดีไซเนอร์ จากคนเดียวกันกับที่เป็นดีไซเนอร์เรื่องอวตารเลยนะครับก็คือเ
อื ม
ป็นทีมดีไซน์เดียวกันหลังจากที่เราได้ดีไซน์ตัวสัตว์ประหลาดแล้วเนี่ย ก็ส่งไปน่าจะผลิตที่เมืองจีนนะครับทำเป็น animatronic แบบ น่าจะตึก3ชั้นนะฮะ
อืม
ก็คือขยับเขยื้อนได้ทั้งหมดแล้วก็เรียกว่า ใหญ่ใหญ่แบบ เราเห็นจริงก็แบบโอ้อย่างนี้เลยฮะก็คือ ใช้รถบรรทุกประมาณ2คันในการเคลื่อนย้ายฮะใหญ่มาก แล้วก็ในตอนที่ถ่ายทำจริงก็จะมีความรู้สึกว่า มันไม่ต้องจินตนาการอะไรเป็นภาพเลยเพราะมันเห็นอยู่ตรงหน้าแล้วมันแบบ อย่างนั้นอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> มันสูงมากฮะแล้วก็
อืม
จะ มีความ หฤโหดในการถ่ายอยู่เหมือนกันเพราะว่าฉากส่วนใหญ่เนี่ยเป็นฉากฝนตกเป็นฉากกลางคืน นะครับแล้วก็ วิ่งหนีมีฉาก รถพัง
อืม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 
อะไรเงี้ยแล้วก็กระโดดลงน้ำอะไรเงี้ยมีไฟมีระเบิดมีอะไรเต็มไปหมดแล้วก็ แต่สนุกมากนะครับในการเล่นจริงๆสนุกมากแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะ สร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมได้แล้วก็ทั้ง ผู้ชมชาวไทยและผู้ชมชาวจีน ก็คาดว่าน่าจะประมาณปลายปีนี้หรือต้นปีหน้านะครับน่าจะได้ชมกัน
อืมโอเคค่ะแล้วอย่าง มาพูดถึงผลงานล่าสุดอะค่ะที่ฉายทาง Netflix ใช่ไหมคะเรื่อง The Maid เป็นสาวรับใช้คือในเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะแล้ว
ครับ
พี่ตุ้ยรับบทเป็นใคร
เรื่อง The Maid ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ได้ทำงานกับผู้กำกับชื่อลีทองคำนะครับ The Lake ก็โดยลีทองคำ
อื ม
The Maid นี่ก็ลีทองคำเหมือนกันแต่ว่า ด้วยการทำงานของ The Lake เนี่ย มันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ในระหว่างนั้นที่มีช่วงที่ว่างอยู่เนี่ย ลีทองคำเขาก็จะมีพล็อตอีกเรื่องหนึ่งที่มาคุยกันปรากฏว่า
อืม
เป็นการเตรียมงานที่เร็วมากแล้วก็ การทำงานในการ shooting ทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ปรึบ
อืม
รวดเดียวจบนะครับ ก็เรื่อง The Maid เนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นภาพยนตร์ สยองขวัญ
อืม
กึ่งหลอกหลอนนะฮะ แล้วก็กึ่งแฟนตาซีนะครับ
อืม
ในเรื่องเนี่ยต้องบอกว่า รับบทเป็น คุณผู้ชายในบ้านเนี่ยคือ The Maid เนี่ย
อืม ค่ะ
จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งนะครับที่ จะมี คุณผู้ชายคุณผู้หญิงแล้วก็มีเมดนะฮะ
อ่า
แล้วก็ มีเรื่องราวสยองขวัญที่น่าติดตามชวนติดตามที่มีการ หักมุมแล้วหักมุมอีกเดาแล้วก็เดาผิดเดาแล้วก็เดาผิดนะฮะก็เชื่อว่าใน
อืม
เรื่อง The Maid เนี่ยน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สามารถรับชมได้ทาง Netflix นะครับแล้วก็รับชมได้ตอนนี้แล้วนะครับแล้วก็
อืม
launch มาน่าจะประมาณ สักเดือนหนึ่งแล้วประมาณสักเดือนเศษแล้ว
อืม
แล้วก็ได้สามารถรับชมได้ทาง Netflix ในโซนเอเชียทั้งหมด
อืม
นะครับ
อืมโอเคแล้วความน่าติดตามของเรื่องนี้อยากให้พี่ตุ้ยเหมือนแบบว่าเชิญชวนแฟนๆเลยว่าเรื่องนี้แบบมีความพิเศษตรงไหน
เรื่อง The Maid เนี่ยต้องบอกว่า มัน ดูเหมือนกับว่าจะเป็นหนังผีนะครับ แล้ว ก็ จริงๆมันแทบจะเฉลยไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าในการเล่าเรื่องของหนังเนี่ยมัน
อืม
จะมีการหักมุมตลอดเวลาแล้วก็
อืม
สำหรับคนที่เป็นคอหนังสไตล์นี้นะครับสไตล์ สยองขวัญสไตล์ จิตวิญญาณหนังผีแบบนี้นะครับ น่าจะชอบผมคิดว่าน่าจะชอบ นะครับ
อืมก็
ก็สามารถติดตามได้นะครับทาง Netflix นะครับก็จริงๆแล้ว
อืม
feedback ที่ผ่านมาต้องบอกว่า เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่า กระแสที่อินเดียแรงมากกระแสที่ ฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็ สิงคโปร์อินโดนีเซียมาเลเซียนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่านักแสดงร่วมหลายๆคนนี้ก็คือแบบได้รับ feedback จาก
อืม
ช่องทางต่างๆนะครับทางโซเชียล จากผู้ชมในหลายๆประเทศที่เราก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าโอ้โอเคได้รับการตอบรับที่ดี นะครับจากหลายๆประเทศ
แฟนๆหน่อยว่าแบบเร็วๆนี้จะมีอะไรให้ได้ติดตามกันอีกบ้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หนังละครหรือว่าจะเป็นเพลงก็ได้ค่ะ ให้
ครับก็ณตอนนี้นะครับก็จะมีภาพยนตร์เรื่อง The Maid คนรับใช้นะครับก็สามารถที่จะ ชมกันได้ทาง Netflix นะครับก็จะอยู่ในโซนเอเชียทั้งหมด นะครับก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นเร็วๆนี้นะครับ อาจจะปลายปีหรือว่าต้นปีหน้าเนี่ย ผู้ชมชาวจีนก็สามารถที่จะ ชมภาพยนตร์เรื่อง The Lake นะครับบึงกาฬได้นะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายอยากให้พี่ตุ้ยฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยที่แบบชื่นชอบแล้วก็ติดตามผลงานพี่ตุ้ยมาโดยตลอดค่ะ
ครับก็ อย่างอื่นต้อง รู้สึกดีใจนะครับที่ มีผู้ติดตามนะครับ ชาวจีนที่ให้กำลังใจนะครับส่งกำลังใจมา แล้วก็ดีใจและภูมิใจนะครับว่า ในการทำงานของเรามีโอกาสได้สร้างความสุขให้กับชาวจีน นะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นเชื้อสายจีน นะครับทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่เลยนะครับ แซ่ลิมนะฮะ <laughs> ก็ดีใจที่วันหนึ่งเรา ผลงานเราสามารถสร้างความสุขได้นะครับแล้วก็ ยังไงถ้ามีโอกาสได้เจอกันทางตัวต่อตัวหรือทางโซเชียลหรือทางอินเทอร์เน็ตหรือทางไหนก็ตามก็ยินดีนะครับแล้วก็มาทักทายให้กำลังใจกัน นะครับ ขอบคุณมากครับ
โอเค ค่ะเดี๋ยวให้
เชียร์
บ๊ายบายแฟนๆชาวจีนค่ะ
ตุ้ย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 
<laughs>